ถ้าเราไม่สังเกต ให้ดูดีๆว่าสภาวะธาตุรู้ หรือสภาวะจิตเดิมแท้ ที่มีความตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ตัวรู้ตัวนี้ เป็นรู้ที่โดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ ไม่เคยขาดสายแม้แต่นิดเดียว แม้กระทั่งหลับ ตื่นขึ้นมาก็ยังรู้นะ ดังนั้นทุกสภาวะทั้งหมดทั้งมวล อะไรเล่าเป็นสิ่งที่ปิดบัง ไม่ให้สามารถ มองเห็นตัวผู้รู้หรือธาตุรู้ได้ ก็เพราะว่า ขาดความรู้สึกตัว เพราะว่า ทุกสภาวะ ที่มีการกระทบ หรือมีอาศัยเหตุอาศัยปัจจัย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งต้องมีสอง หมายว่ามีเหตุก็ต้องมีปัจจัย นะก็คือมีรู้ก็ต้องมีสิ่งถูกรู้ ตอนนี้พอ ผู้ปฏิบัติ เขาก็ไปเพลิดเพลินกับสิ่งถูกรู้ แต่ไม่รู้ตัวว่า สิ่งที่ไปรู้นั่น เป็นแค่อารมณ์ทั้งหมดทั้งมวล แต่เขาไม่รู้ว่าขณะที่ไปเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นๆด้วยอำนาจของอารมณ์ ที่ปิดบังไม่ให้เห็นธาตุรู้ ก็จึงไม่สามารถรู้ได้ เรียกว่ารู้แต่สิ่งที่อยู่ข้างนอก หรือรู้แต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของจิต ก็เรียกว่าอารมณ์ ก็เรียกไปเพลิดเพลินกับอารมณ์โดยขาดความรู้สึกตัว สิ่งใดถูกรู้สิ่งนั้นถูกดับ ถ้าลองพิจารณาว่าถ้า มีผู้รู้ และสิ่งถูกรู้ สิ่งถูกรู้เป็นสิ่งที่เห็นได้ง่าย แต่ก็รู้สึกตัวได้ยากถ้าไม่ได้ปฏิบัติมา แต่ถ้าคนที่ แยกแยะระหว่างผู้รู้และก็สิ่งถูกรู้ ก็จะแยกแยะออกว่าผู้รู้ก็เป็นส่วนหนึ่ง สิ่งถูกรู้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง มันคนละตัว ตัวรู้เขาเพียงแค่รู้อย่างเดียวไม่เป็นอย่างอื่น ส่วนสิ่งถูกรู้ ก็สิ่งใดถูกรู้สิ่งนั้นถูกดับ รู้แล้วก็ดับนะอะไรปรากฏพอถูกรู้แล้วก็ดับ แต่ที่ สิ่งถูกรู้หรืออารมณ์เป็นสิ่งถูกรู้ไม่ดับ ก็เพราะว่าเขาไปเพลิดเพลินกับอารมณ์นั้นๆ วินาทีแรก รู้ปุ๊บดับปั๊บ แต่ หลังจากวินาทีที่สองรู้แล้วมีเรื่องราว รู้แล้วมีกับสิ่งนั้นๆเป็นอารมณ์โดยไม่รู้ตัว อันนั้นเขาเรียกว่าเพลินไปแล้วไม่รู้ไม่เท่าทัน กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของจิตเรียกถูกอารมณ์ลากออกไป แต่ถ้าสังเกตว่า ด้วยผู้ที่มาใหม่ กำลังยังไม่เพียงพอ อาจจะดูไม่ทัน จิต ไม่ทันธาตุรู้ เพราะว่า กำลังยังไม่เพียงพอก็ให้ดูร่องรอยรอยเท้า ธรรม ทั้งหลายอยู่ที่เวทนาเขาเรียกดูรอยเท้าของจิต จิตที่ เกิดความเพลิดเพลินหรือมันมีแค่สองสภาวะจิตรู้กับจิตหลง จิตที่รู้เนี่ยเขาจะรู้เท่าทันแล้วก็จะดับทันทีขนาดนี้เดี๋ยวนี้ ส่วนจิตที่ยังเพลิดเพลินยังไม่รู้สึกตัว ไม่ไวพอ ก็ให้ดูร่องรอยของ อารมณ์เพราะจิตมันเกิดพร้อมกับอารมณ์เสมอ เรียกจิตที่ปนเปื้อนกับสิ่งถูกรู้จิตที่เกิดกับอารมณ์เรียกประสาทสัมผัส นะก็ไปพบกับสิ่ง จิตหน้าที่รู้ได้เห็นได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทุกอย่างมีสภาวะแต่ละหนึ่งแต่ละอย่าง หนึ่งรู้หนึ่งดับ อยู่เงี้ยเป็นตลอดสาย แต่เมื่อใดเป็นผู้สังเกตแล้วก็เห็นได้ว่า ทุกๆสภาวะที่ปรากฏ ก็มีแต่สภาวะอาศัยเหตุปัจจัยอยู่ตลอด จนบางคนบอกว่ามันเหนื่อยมากเลยต้องตามรู้และตามเห็น รู้ตลอดสายแล้วก็ดับตลอดสายแต่ขณะที่ดับมันไม่ใช่เราดับนะ เพราะสิ่งใดถูกรู้สิ่งนั้นเมื่อเรา รู้เท่าทันสิ่งที่ถูกรู้ และตัวรู้เนี่ยเขาจะไม่ใยดีกับสิ่งที่ถูกรู้เขาปล่อยผ่านมันก็ดับของมันเอง เขาก็รู้อย่างเงี้ยรู้ตลอด แต่ ถ้าที่มันเหนื่อยเพราะอะไรเขาทำผิดเขาเอาความเป็นเรา ไปรู้อยู่ตลอดเวลา จึงมีคำว่าเราเหนื่อย แต่จริงๆตัวธาตุรู้เนี่ยเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีเราเขา เขาเพียงแค่รู้เป็นรู้ที่ไม่มีเรา แล้วก็ไม่เดือดร้อนด้วยเพราะเป็นตัวรู้ที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ที่คนแรกเขาบอกเขารู้ตลอดเขาเอาตัวความเป็นเขาเนี่ยเป็นผู้ไปรู้เขาเรียก เป็นผู้รู้ที่มีตัวตนแล้วก็ตามรู้สิ่งที่ถูกรู้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าผู้ที่รู้แล้วเนี่ย มันเป็นรู้ธรรมชาติ หมายความว่าธรรมชาติเนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาโดยบริบูรณ์ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเขาก็รู้ของเขาอยู่แล้ว และเป็นธรรมชาติด้วยและก็ไม่เหนื่อยด้วย ต่อให้ฟัง ที่คนที่ไม่เคยเห็นเขาฟังแล้วก็งงกับคำพูดของพระอาจารย์ เขาก็รู้ได้ว่างงใช่ไหมงงก็เป็นสิ่งถูกรู้คนที่เข้าใจก็เป็นสิ่งถูกรู้อะไรก็ได้ที่ปรากฏที่อยู่ข้างหน้าของจิต ที่เป็นตัวที่สองหรือว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏ ย่อมเป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมด แต่เขามีความมั่นคงว่าไอ้สิ่งที่ปรากฏต่อให้เป็นสภาวะอะไรแม้กระทั่งรู้แต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรก็ตาม มันก็เป็นสิ่งถูกรู้ แล้วก็ไม่สามารถอธิบายว่า เขาเรียกว่าอะไรต่อให้เราเห็น ต่อให้เราไม่เคยเห็น มันก็เป็นสิ่งเดียวกันคือเป็นสิ่งที่ปรากฏ ต่อให้เราไม่รู้ความหมายหรือเราไม่เคยเห็นว่ามันหมายถึงอะไร เราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่มันก็มี สภาวะ ก็คือหนึ่งรู้หนึ่งดับเนี่ย ตัวรู้กับสิ่งถูกรู้ เขาจะไม่ใยดีว่าไอ้สิ่งถูกรู้หมายถึงอะไรชื่อว่าอะไรเขาไม่ใยดีเขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ปรากฏแต่ไม่เอาเรื่องราวเข้ามาพัวพันเพียงแค่ลัดมือเดียวไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นต่อให้ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแต่ไม่ติดข้องในสิ่งที่เห็น ทั้งหยาบกลางละเอียดประณีตต่อให้เห็นเทวดาเห็น แสงเห็นสีเห็นสภาวะแล้วแต่เขาจะไม่ยึดเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละ เป็นเครื่องติดข้องนะสิ่งใดถ้าไปติดข้องกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ไปติดข้องติดอกติดใจติดสภาวะ สิ่งนั้นก็ยังไม่พ้นความเป็นเราอยู่ดีแต่ถ้าเรามีความมั่นคงว่าต่อให้เห็นหรือรู้อะไรก็แล้วแต่ จะไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่ถูกเห็น แล้วก็รู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวมันก็ดับแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่าน เมื่อเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ ก็แยกแยะออกระหว่างผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ สิ่งถูกรู้ล้วนเป็นสิ่งที่ปรากฏ อาศัยเหตุอาศัยปัจจัย แต่ตัวผู้รู้เนี่ยเขาเป็นสิ่งที่รู้อยู่ตลอดสายไม่เคยขาดไม่เคยดับ แต่ที่แปลกคือเขาเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏออกไปสู่ข้างนอก เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแต่ไม่ปรากฏ และไม่มีใครสามารถจะรู้ได้นอกจาก รู้ด้วยตนเอง ว่าตัวนี้ยังมีอยู่ ต่อให้เอามือเนี่ยกระทบ เคาะอย่างนี้ ไม่ต้องใช้คำพูดไม่ต้องบอกว่ากระทบ ไม่ต้องบอกว่าอะไรก็แล้วแต่หรือไม่ต้องบอกว่ารู้หรือทราบ แค่กระทบอย่างเงียบๆมันก็ยังรู้ได้อยู่นี่เขาเรียกเป็นธาตุรู้ รู้อยู่ตลอดเวลาไม่มีการไม่มีความไม่มีการมาไม่มีการไป เหมือนพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่รูปใช่นามไม่ใช่ดินใช่น้ำใช่ไฟ แต่ว่าสิ่งนี้ ไม่ใช่รูปใช่นามแต่เป็นสิ่งที่มีอายตนะคำว่าอายตนะคือเป็นที่เป็นเครื่องอยู่ของตัวธาตุรู้ เนี่ยธาตุรู้ เขามีตัวนี้อยู่แล้วก็จะเห็นสิ่งถูกรู้ แยกออกไปผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ เมื่อผู้รู้แยกออกสิ่งถูกรู้แล้ว แม้กระทั่ง สภาวะหนึ่งเขาสัมผัสตัวผู้รู้และสิ่งถูกรู้ แม้กระทั่งบอกว่าตัวผู้รู้กับสิ่งถูกรู้